สำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยกลุ่มงานวิชาการขอประชาสัมพันธ์แนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการคืนหลักประกันตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐที่ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์จุดสามทับวสาม สอง เจ็ด ลงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่งวงเล็บสอง กำหนดว่าหลักประกันสัญญาให้คืนให้แก่คู่สัญญาหรือผู้ค้ำประกันโดยเร็วและอย่างช้าต้องไม่เกิน สิบห้า วันนับถัดจากวันที่คู่สัญญาพ้นจากข้อผูกพันตามสัญญาแล้ว เมื่อสิ้นสุดระยะเวลารับประกันความชำรุดบกพร่องหน่วยงานของรัฐไม่สามารถติดต่อคู่สัญญาได้สถานภาพของคู่สัญญาไม่มีรายชื่อสถานะร้างหรือคู่สัญญาไม่ติดต่อขอรับคืน คณะกรรมการวินิจฉัยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐจึงได้กำหนดแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการคืนหลักประกันสัญญาดังนี้กรณีที่หนึ่งให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตรวจสอบความชำรุดบกพร่องก่อนสิ้นสุดระยะเวลารับประกันความชำรุดบกพร่อง ตามหนังสือด่วนที่สุดที่กคกวด ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์จุดสองทับวแหวนหนึ่งหนึ่งเจ็ดลงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรณีที่สองเมื่อสิ้นสุดระยะเวลารับประกันความชำรุดบกพร่องให้ติดต่อคู่สัญญาเพื่อคืนหลักประกันแก่คู่สัญญาหรือผู้ค้ำประกันโดยเร็วอย่างช้าไม่เกิน สิบห้า วันนับถัดจากวันที่คู่สัญญาพ้นจากข้อผูกพันตามสัญญา กรณีที่สามหน่วยงานของรัฐติดต่อคู่สัญญามารับหลักประกันคืนภายในกำหนดแล้วแต่คู่สัญญาไม่ติดต่อขอรับคืนให้ดำเนินการตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามร้อยสามสิบเอ็ด ประกอบมาตรา สามร้อยสามสิบสาม โดยเหตุที่จะขอวางทรัพย์มีดังนี้ หนึ่ง เจ้าหนี้บอกปัดหรือปฏิบัติไม่ยอมรับชำระหนี้โดยปราศจากมูลเหตุอันจะอ้างกฎหมายได้ สอง เจ้าหนี้ไม่สามารถรับชำระหนี้ได้ สาม ลูกหนี้ไม่สามารถหยั่งรู้สิทธิของเจ้าหนี้หรือรู้ตัวเจ้าหนี้ได้แน่นอนสำหรับวิธีปฏิบัติและหน้าที่ของผู้วางทรัพย์ให้ดำเนินการตามแนวทางของกรมบังคับคดี กรณีที่สี่หน่วยงานของรัฐติดต่อคู่สัญญาไม่ได้สถานภาพไม่มีรายชื่อหรือสถานะร้างทำให้ไม่สามารถคืนหลักประกันให้คู่สัญญาได้และสำนักงานวางทรัพย์ไม่อาจรับการวางทรัพย์ได้เนื่องจากไม่สามารถบอกกล่าวแจ้งให้เจ้าหนี้ทราบอันเป็นผลให้การวางทรัพย์ไม่สมบูรณ์ตามกฎหมายให้หน่วยงานของรัฐรับไว้และนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดินตามในมาตรา สามสิบสี่ วรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พพานสศาลาสองห้าหกหนึ่งหรือกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้หากมีเหตุให้ต้องคืนภายหลังให้ทำความตกลงกับกระทรวงการคลังเพื่อขอถอนคืนเงินรายรับเพื่อจ่ายให้แก่ผู้รับเงินต่อไป สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน